ไว้ มันเสียเวลาเป็นบ่
สวัสดีค่ะ
ทิ้งไปไว้ตรงนี้ล่ะ ทิ้งอายซะ
ในยามค่ำคืน
มันอยู่ได้ เจ้าไป หากคนที่เขาขอเจ้าไปได้ก่อน
ว่าจะไม่ลงจากบ้านแล้วเชียว
แต่
พรุ่งนี้จะมีงานบวชค่ะ
ไว้ตรงนี้ล่ะ เป็นภาระแทนอายได้บ่เจ้าเหนื่อยก็ระวัง
อยู่เฉียงเฉียงกันกับ
อายขอให้เจ้าโชคด
หน้าบ้านดิฉันนี่เอง
ี
เครื่องเสียงดัง
ขออีกเพลงเดียวเด้อ
ก็ร้องคาราโอเกะกัน
ขอ ขอเอาเอาใจสั่งมา
ยืนเก็บภาพอยู่ที่หน้าบ้านนะเนี่ย
บ่ให้ปืนร้องเพลง บัดนี้เปลี่ยนคีย์ได้เพิ่นว่า นี่เด้ คนขอเพิ่นว่าให้สั่งเลียวร้องใจสั่งมาจักเพลงแหน่ว่าซั่น
อ่า เสียง
อ่ะขอบคุณครับผม
เสียง เสียงนี้คุ้นๆ เสียง เสียงฟาร์มหนูเนี่ย เจ้าของฟาร์มหนูเฮียหลิวนี่ เขาร้องเพลงเก่งนะเจ้านี้
ผ่านมาได้ยิน
โดยเฉพาะส่วนมากเขาจะร้อง
เพลงนี
เขาชอบ้แดงจิตรกร
คาดว่าเธอก็คงรู้ดี
วันนี้ทำไมเปลี่ยนแนวเนาะวันเนี้ย
ว่าเป็นฉัน
โอ้ยมดแดงกัด
แรงสำคัญ ผู้ชาย
ตาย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 ละ
อยากให้เธอได้ฟัง โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย และก็ยอมกับใจชอบเธอ
ไหนเดินอีกสักนิด
ไม่เบา แต่ทำไม่รู้เลย เธอก็ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา
มดแดงกัดนะเนี่ย
ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้ที่ฉันทำลงไป ใจ
สั่งมา
มา อย่าโกรธ นะ ยก
นี่แหละค่ะ บ้านอยู่ใกล้ถนน
เอาหลัง
รถก็วิ่งผ่านไปมา
โอ้
สะดวกสบายค่ะ ที่ไหนเหรอ ไม่บอกมั้ง ที่จังหวัดร้อยเอ็ด โอเคค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเก็บภาพตอน
ตามที่เพิ่นว่าโดดโดด
อ่า เขาแห่นาคเนาะ ถ้ามีโอกาสนะคะ จะเก็บภาพมาฝาก สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ